ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว วัตถุดิบก็จะมี ขึ้นฉ่าย ปลากระพงหั่นชิ้น ขิง น้ำมันงา น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม สำหรับอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ เทน้ำตาลทรายใส่ภาชนะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม คนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันงา นำขิงมาวางลงในภาชนะที่จะนึ่ง ใส่ขึ้นฉ่ายและปลากระพง นำไปนึ่งจนเนื้อปลาสุก นำน้ำซีอิ๊วที่ผสมแล้วมาราดบนตัวปลา วางหน้าด้วยขิง และขึ้นฉ่ายโรยหน้า นำไปนึ่งต่ออีกหนึ่งนาที ปิดไฟยกขึ้นจากเตา เสร็จแล้วค่ะกับเมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ